อ่าแล้วพฤติการอันไหนที่เข้าข่ายสามารถฟ้องคดีอาญาได้บ้างคะ
พฤติการที่เข้าข่าย ฟ้องคดีอาญาได้นะครับปกติเนี่ยแชร์เนี่ยสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาจะเล่นทาง Facebook ใช่ไหม อ่าพอพอเล่นทาง Facebook เนี่ย คนเปิดให้ประชาชนเข้ามาเล่นกันมากใช่ไหมครับ แล้วถึงทีนี้เนี่ย ถ้า ถ้าแบบว่าเป็นเป็นแชร์ที่แบบตั้งตั้งตัวตนขึ้นมาแล้ว ตั้งตั้งมา มาหลอกอ่ะ
อ๋อ ก็คล้ายๆประมาณว่า
อืม
อ่า สมมติวงหนึ่งมีสิบคน แต่จริงๆมีคนเล่นแค่ห้าคน
ใช่ใช่
แล้วอีกห้าคนก็คือ
ใช่
ตั้งตั้งชื่อมาหลอกอย่างนี้ก็เหมือนเหมือนมือผีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้คือเขามีเจตนาทุจริตแต่ทีแรก
ใช่ใช่
ก็สามารถที่จะฟ้องเป็นคดีอาญาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ฟ้องเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนครับแล้วก็ผิดพรบคอมด้วย
อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ สาระความรู้ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครสงสัยอยากจะสอบถามไม่ว่าจะเป็นคดีแชร์ คดีอย่างอื่น หรือคดีแพ่งคดีอาญาก็สามารถจะสอบถามทักกันเข้ามาทาง Facebook ได้นะคะ วันนี้ทนายบิวกับทนายเกณฑ์ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย